เจ้านายครับ ทำบุญทำทานให้คนพิการแหน่ครับ เจ้านาย
ห่วย หน้าตาก็ดีอยู่ คือมานั่งขอทานอยู่นี่น้อ หมอนี่น้อ
โอ้ย ขาบ่มีครับเจ้านาย ขาขาดครับ
บ่ โอ้ห่วย แม่นอีหลีตัวน่ะเนาะ ขอโทษเด้อซั่น
เจ้านาย เจ้านายครับ ผู้มีหน้าตาผ่องใส มีสง่าราศี ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนนะครับ บ่ได้กินข้าวมา 3 มื้อแล้วครับเจ้านาย
ห่วย แบงค์ย่อยคือบ่มีน้อบาดนี้น้อ มีแต่แบงค์พันแหม เฮ็ดจั่งใดล่ะหึ
บ่เป็นหยังครับเจ้านาย มีทอนครับ มีทอน
ว้าย มีเงินอยู่คือว่าบ่ได้กินข้าวซั่น
กะถ่าเงินกินข้าวนำเจ้านายนี่ล่ะครับ
เอานี่ ทอนคืนมาเด้อ 900
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ เจ้านายครับ ขอให้ได้บุญหลายๆ เด้อ จั่งซี้ล่ะเนาะ ผู้ใจบุญก็มีสง่าราศีจั่งซี้เนาะ หน้าก็ขาวเนียนใสเนาะเจ้านายเนาะ
ห่วย มันบ่ยากเด้ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะครับเจ้านาย
เอา กะสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงนั่นเด้ สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง มีสองสูตร สูตรล้างหน้ากับสูตรถูตัว จั่งตัวนี่ใส่สองสูตรเลย
ห่วย ไปหาซื้อไสล่ะครับเจ้านาย คือสิดีแท้
ก็ดีเจบ่าวบุญมา พันดวงนั่นเด้ เบอร์โทรกะ
เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยว ขอกดเบอร์ไว้ก่อนครับ
โบ้ย ไอโฟนพุ้นน่ะ ดีกว่าของเฮาอีกตัวนี่ ห่ามึงเอ้ย ขอทานแหม
เศษตังค์ครับ เศษตังค์
ปอบมึงเอ้ย ต้มกู อยากได้เงินคืนเด้เนาะ
เสียใจครับ ให้แล้วให้เลยครับ
เบอร์โทรกะ
เดี๋ยว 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 สแกนนิ้วก่อนครับ
พวดนะ
เบอร์มา เบอร์มา
089 422 3471 เด้อ มาแต่งานเลี้ยงก็บ่มีหยังดอก ยังอยู่เครื่องขวดนี่ เอา ยก มันจั่งชุ่มคอตัว
โอ้ย ขอบคุณครับเจ้านาย ผมบ่กินเหล้าตัวครับ มันบ่ดีครับ
แม่นติ ห่วย คือดีแท้ กะซั่นเอายาสูบนี่ไปเอา
อันนี้ก็บ่เอาคือกันครับ มันบ่ดีต่อสุขภาพตัวครับ
บ้า หมอนี่แหม โอ้ อยากพาเมือบ้านนำเด้เนาะ
ไปเฮ็ดหยังล่ะครับ
สิพาไปให้เมียเบิ่งนี่นะ
ตัวอย่างที่ดีบ่ครับ
<laughs> เออ
แม่นหยังน้อบาดนี้
อยากให้เมียเฮาเบิ่งว่า พวกบ่กินเหล้าบ่สูบยานี่ สภาพมันเป็นจั่งใด
ว้าย
หนิ